ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ มาอยู่กับ ambzabb แซบซีเป็ดที่ถึงจะ ambzabb นะคะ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  โอระ สะสม คะแนนนำคือยังไงดีวะ ทำช่องก็ต้องมีรายได้นะฮะ ประมาณนั้น ก็มีค่าแนะนำนะฮะจาก ทุกคน ขอบพระคุยมาณจุดนี้นะคะ เมื่อสะสมแล้วจะมาต่อยอดนะฮะทำคลิปให้ดูต่อไปนั่นแหละ ได้เสียลงหมดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะหาว่าแม่ทำขึ้นมาทำไม เอาอีเหี้ยทำก็ต้องมีอะไรได้บ้างนะคะกรุบกริบนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นคนเล่นนี่แหละ ก็เล่นอีสัตว์ ถ้าไม่เล่นจะมาอยู่ตรงนี้ไหม นะคะ เล่นอะไรดีก่อน แต่เกมใหม่ล่าสุดของ PG มาแล้วนะambzabb นี่ เอ้า ดึงเยอะไป Super Golf Drive ชนีตีกอล์ฟ Let's go เสียงมา ยากสามากเกมนี้ บอกเกลือแท้ๆ กติกาต้องอธิบายไหมต้องอธิบายแหละ เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่นะฮะ เห็นอีชนีเงาเงาไหม เงาชนีนั่น ถ้ามีครบ3ตัว มันก็ จะตีกอล์ฟให้แล้ว1ตัวบวก1ตัวคูณ เอ้ย ลงเลยพี่เกม เอา
좋아 요.
จะได้เรื่องไหม
시작해요.
ต้องครบ3ตัวนะฮะ คือต้องถูกก่อน1ครั้ง เปลี่ยนให้มันเป็นเงา ไฟเทียงแต่ เอา คูณ3คาที่แปซิฟิก
멋있어요.
หมอทึโซโย แต่ไปคูณ6ครับ คูณ6ครับ คูณ6ครับ
운이 좋아요.
เปลี่ยนเป็นอะไร โอ้ย คูณ12คาที่ครับ คูณ12คาที่แปซิฟิกเปลี่ยนเป็น คูณ15ครับคิงครับ ลูดมา คูณ15เปลี่ยนเป็น คูณ18มาแล้ว แมม โอ้รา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 ถูกแน่นอนครับ ตีดีๆตีดีๆตีตี คูณ24ยังอยู่ครับคูณ24เปลี่ยนเป็นเอาดีๆนะลูกเอาดีๆลูกเอ็ด โอรา อีก2ครั้งกับคูณ29อยู่กับ ambzabb ซีเพจจี้ถึงใจ เฮ้ยลงง่ายแท้ ชนีน้อยกลอยใจ โอระ โอระ 4,000เอาดีบ่วะ มา3ตัวนะฮะ เงาจะเปิด โดยที่จะออกเป็นตัวเดียวกัน มา ไฟแทง คิงสวยเลย เอาสวยจริง โอรา ไปกันต่อนะฮะมีกำไร 5,000 กว่าแล้ว แจ็ค แจ็ค 10 เอ็ด พอดุโซโย โอระ เฮ้ยมีกำไรต้องเอาปะวะ โอ้ยอะ ลงมาอีกไหมอะ ลงมาอีกไหมล่ะผู้ใดมานั่น ทิ้งน่อง คูณ3ลากไปคูณ3ลงมาอีกปะล่ะลงมาอีกมึงเจ็บเลยล่ะ อีสัตว์ เปลี่ยนเป็นคิง10ขาดตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยมันดูไหลดีจังวะมันดูไหลแบบมีอนาคต อนางออนาล็อก แมม โมจิเนโย เฮีย เปลี่ยนให้มันดีๆนะอีสัตว์ เอาแบบชุดหนึ่งใหญ่ๆคูณ6คิงไอ้เหี้ย ถ้าเมื่อกี้ถูกอะไรสักชุดหนึ่งคูณ6ก็คือแบบ ไปได้เลยแหละ มา กูว่า ลางไม่ดีอีกแล้วแกงล็อกเก็ตแห่งจักรวาลละมั้งได้แล้วก็บ่เอาตีกูนี่ เอ้ยดีๆลูก ไฟทิงถูกแน่ แต่เฮียอะไรก่อนคิง คูณ3มอซิโซโย
잘했어요
คาริโซโย อยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะแต่กำไรอยู่ไหนกำไรมาแล้วแหละ แล้วก็ไปแล้ว ได้แล้วเอานะลูกนะเล่นมีได้มีเสียนะลูก ไฟแทง บุตรสารคาม ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะคะลูก ขู่จนอ้วกนั่น อีเด็กคนนี้นี่ มา ไฟแทง มา เฮ้ย กำไรกูหายอีกแล้ว10ให้แหม่มด้วยถ้าชั่ว ลงเว้ย ลง200ด้วยมึง โอรารารายังอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วฟรีเกมลงที่200ค่ะ ตัวคูณจะ มันขยับแล้วมันล็อกไว้ มันเลิศตรงนี้แต่แม่งหลบ เอาอีสัตว์หลบดีชิบหาย2ตัวใช้บ่ได้ นั่นไง ลางไม่ดีอีกแล้วแกงล็อกเก็ตแห่งจักรวาลไว้ฮอพรุ่งนี้ที่แสนสดใสรอกูอยู่รออยู่ตรงไหนอีเหี้ย เปิดให้มันดีๆจ้า
대박
เฮ้กับ
멋지네요
มอจิเนโยถูกนะถูกแน่แต่เปลี่ยนให้มันดีๆนะคะอีชาชั่ว คูณ8ครับ10ก็ได้ลูก แจ็คก็ดีมาก10ครับ
완전 멋있어 요.
มอนจุน เนโย
행운이에요.
ออปเปอร์เนียม คูณ18เปลี่ยนเป็น แจ็คครับ
완전 멋있어요.
อุ้ย สุดปัง วันนี้มันเป็นวันของกู โอ รา เปิดดีๆ ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ เลิศ ผักอีเลิศก็มาเลิศทอก เฮ้ยมึงสุดเลย คนสวยอะทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย <laughs> เลิกค่ะ ได้แล้วเอานะลูกนะเลยมีได้มีเสียมันมีความเสี่ยงนะลูก หนูได้หนูต้องเอานะคะ ฝากด้วยนะฮะ ambzabb แซบซีเพจจีถึงใจ ambzabb นะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ อีสัตว์